4704 แจ้งว35ที่ตั้งเวลานี้ครับ พบเจอเหตุหรืออุบัติเหตุที่ใด เรียกขานนามเรียกขาน4704ได้เลยนะครับ พร้อมออกให้บริการ กู้ภัยไตรคุณธรรม ยินดีรับใช้พี่น้องประชาชนทุกท่าน ทำด้วยใจไม่หวังจากสิ่งตอบแทนใด สู้ๆไปไตรคุณธรรม 4704 พร้อมลุย พร้อมรถจักรยานยนต์ม้าเร็ว1คัน ลุยไปทุกที่ <coughs> อ้าวฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ปิดท้ายด้วยคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ช่วยเป็นกำลังใจ